วอลเล่บอลชายไทยผงาดคว้าแชมป์ซีวีลีกตบยังชายทีมชาติไทยทีมอันดับ62ของโลกดิกรีแชมป์เอวีซีชาเลนกับปี2023คว้าแชมป์ซีวีลีกสนามแรกหลังจากเอาชนะฟิลิปปินทีมอันดับ61ของโลกซึ่งไทยเคยเอาชนะมาได้ทั้ง2สนามในการแข่งขันซีวีลีกปีที่แล้วโดยนัดนี้ไทยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะฟิลิปปินไป3เซตรวด 28-26, 25-14 1> 25 1 6ถึง16ในการแข่งขันวอลเล่บอลซีวีลีกฤดูกาล2024เลกแรกนัดสุดท้ายณสนามนินอยาอาคินกรุงมนิลาประเทศฟิลิปปินส์เมื่อช่วงค่ำวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ไทยคว้าแชมป์รายการนี้ได้เป็นสมัยแรกและที่สําคัญเป็นการคว้าชัยแบบไร้พ่ายและไม่เสียเซตให้ทีมใดเลยซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่ทีมแชมป์ไม่เสียเซตโดยหลังจากจบการแข่งขันพบกันหมดรอบเดียว3วันตบยางชายทีมชาติไทยมี9คะแนนเต็มจากชนะ3นัดรวดจบอันดับหนึ่งบนตารางคะแนนอินโดนีเซียจบที่2มี5คะแนนจากชนะ 2, 2> แพ้1ส่วนฟิลิปปินส์จบที่3มี3คะแนนจากชนะ1แพ้2และเวียดนามแพ้สนัดรวดมี1คะแนนจบอันดับ4